NEWCLEAN NC แปดศูนย์เก้า ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดเครื่องปรับอากาศ โฟร์ อิน วัน สูตรช่วยลดการสะสมของเชื้อโรค ชนิดล้างออกกลิ่น Peppermint ช่วยทำความสะอาดคราบสกปรก ช่วยลดการสะสมของเชื้อโรค เชื้อไวรัส เชื้อแบคทีเรีย ช่วยดับกลิ่นไม่พึงประสงค์ เพิ่มความหอมด้วยกลิ่น Peppermint นวัตกรรมใหม่ของการล้างแอร์แบบง่ายๆ ช่วยดันคราบสกปรกให้หลุดออก ดันสิ่งสกปรกถึงด้านหลังคอยล์แอร์ ช่วยทำความสะอาดคราบสกปรกที่ฝังแน่นให้หลุดออกได้ง่ายขึ้น ช่วยกำจัดคราบตะกรัน คราบฝุ่นสะสม ช่วยกำจัดกลิ่นอับที่เป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรค ช่วยทำความสะอาดเมือกที่สะสมในถาดแอร์ ช่วยทำความสะอาดท่อแอร์ไม่ให้เกิดการอุดตัน ช่วยประหยัดค่าใช้จ่าย มาล้างแอร์กันครับ ล้างได้ทั้งแผงคอยล์ร้อนคอยล์เย็นเครื่องปรับอากาศ ใบพัดลมโพรงกระรอก แอร์บ้าน แอร์รถยนต์ ช่วยลดการสะสมของเชื้อโรค เชื้อรา เชื้อแบคทีเรีย ช่วยกำจัดฝุ่น ป้องกันภูมิแพ้ ช่วยกำจัดสิ่งอุดตันของเครื่องปรับอากาศ ช่วยประหยัดพลังงานไฟฟ้า ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม ไม่มีกลิ่นฉุน ไม่กัดกร่อนคอยล์เย็น ใช้งานง่าย ไม่เป็นอันตราย สะดวก รวดเร็วต่อผู้ใช้งาน วิธีการใช้ หนึ่ง ฉีดน้ำเปล่าให้ทั่วทั้งคอยล์ หนึ่งถึงสอง รอบ ก่อนฉีดน้ำยาล้างคอยล์แอร์ เพื่อประสิทธิภาพในการล้างแอร์ สอง ผสมน้ำยาอัตราส่วน หนึ่งต่อหนึ่ง ต่อ สอง หรือ สาม ฉีดให้ทั่วทั้งคอยล์ สองถึงสาม ครั้ง หรืออาจใช้เครื่องฉีดแรงดันน้ำสูงตามความเหมาะสม และสภาพของหน้างาน โดยทิ้งไว้ ห้า นาที การผสมน้ำยาขึ้นอยู่กับความสกปรกของหน้างาน สาม ล้างด้วยน้ำเปล่าตามให้สะอาดจนคราบสกปรกและฟองโฟมออกจนหมด สี่ ทิ้งให้หน้าฟินคอยล์แห้ง ยี่สิบถึงสามสิบ นาที เปิดใช้งานได้ทันที กรณีไม่มีเครื่องเป่าลม ห้า เปิดการใช้งานได้ทันที กรณีคอยล์ร้อน ทำเช่นเดียวกันกับล้างคอยล์เย็น น้ำยาที่ผสมแล้วสามารถเก็บไว้ใช้งานครั้งต่อไปได้เลย น้ำยามีอายุถึง สอง ปี วิธีการสั่งซื้อ สั่งทางช่องทาง inbox แชทหาทางเพจได้เลยครับ เพื่อเป็นการได้รับการตอบกลับได้เร็วยิ่งขึ้น แอดมินจะส่งสินค้าโปรโมชั่นให้ลูกค้าเลือกได้ตามลูกค้าต้องการใช้งาน หนึ่ง แจ้งชื่อ ที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ แจ้งโอนชำระ หรือชำระปลายทาง สอง ทางเจ้าหน้าที่จะ confirm สินค้า สาม ลูกค้าจะได้รับสินค้า หนึ่งถึงสอง วัน แล้วคุณจะชื่นชอบกับการล้างแอร์ และยังช่วยลดการสะสมของเชื้อโรคได้อีกด้วย มาครับ มาเพิ่มความสุขด้วยแอร์สะอาด แอร์เย็นขึ้น กลิ่นสดชื่นขึ้น เหมือนได้แอร์ใหม่เลยครับ